ขึ้นมาได้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาได้เลย เห็นครูบาอาจารย์ มหาดร.มหากิรติบอกว่าเขาสวดเพราะ เราเปลี่ยนลูกไก่เลยเลยไหมฮะ ไปสวดของเขาเนี่ยเพราะนะโยมนะ ก็จะมีระฆังตีเต็งเต็งเต็งใช่ไหม เป็นการจูงจิตอย่างดีนะฮะในเรื่องของทางด้านจิตวิทยาใช้ได้ผลนะโยมนะ แต่ตอนที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนี้เนี่ย บริเวณตรงนี้ที่เราได้เห็นเนี่ยได้กล่าวกันว่าเป็นกุฏิของเราพระ โกสัมพี ที่ญาติโยมคว่ำบาตรพระ ที่โกสัมพีเรื่องราวมันจะยาวเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในระหว่างทางเรื่องเรามีเวลาเยอะ พอมาถึงแล้ว คือในสมัยก่อนเขามีการสกรีนมีการกรองกันเป็นชุดเป็นชุด เรื่องราวเกิดขึ้นที่แคว้นวังสะที่โกสัมพี แต่พอพระต้องการที่จะมากราบขอขมาพระพุทธเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลก็กันไว้ไม่ให้เข้ามา แต่พอทราบถึงพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เข้ามาเถอะ พอเข้าวัดพระเชตวัน ก็พระนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ไม่ให้เข้าวัด ก็อยู่นอกวัด เพราะว่าเป็นพระหัวดื้อ พอทราบถึงพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ตรัสว่าให้เข้ามาเถอะ กระนั้นก็ตามพอเข้ามาวัดพระภายในวัดก็ไม่ให้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ดู นิสัยก่อนว่าปรับได้หรือยัง นะจึงมีกุฏิของเหล่าพระโกสัมพี นะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้พอมาอยู่ในสถานที่ตรงนี้เนี่ย กล่าวกันอย่างนี้ว่าอันนี้เล่ากันสืบๆกันมาแล้วก็ว่ากันสืบกันมาในบริเวณที่ท่านกำลังสวดอยู่ตรงนั้นเนี่ย กล่าวกันว่าเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าเป็นศาลสูงของพระสงฆ์เป็นที่ชำระพระวินัยเวลามีเกิดเรื่องราวอธิกรณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็จะไปทำการวินิจฉัยเราจะสังเกตว่าเดิมทีเดียวพระพุทธเจ้าจะทรงตัดสินด้วยตัวของพระองค์เองเลยพอมาระยะหลังนั้นพระองค์ ไม่ได้ตัดสินโดยพระองค์เองแต่จะประทับอยู่เป็นประมุขเป็นประธาน ซึ่งทำหน้าที่ ในการฟังว่าเหล่าพระภิกษุสงฆ์นั้นจะมีมติอย่างไรซึ่งมติของคณะสงฆ์นั้นต้องเป็น เอกฉันท์ เสียงใดเสียงหนึ่งจะ คัดค้านไม่ได้เลยแล้วก็บุคคลผู้ที่ได้รับเอตทัคคะในเรื่องของพระวินัยแม่นในเรื่องของพระวินัยนั้นก็คือพระอุบาลี แสดงว่าพระอุบาลีนั้นเป็นประธาน ในการชำระเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในเกี่ยวกับพระสงฆ์ก็ตามเกี่ยวกับนางภิกษุณีก็ตามแม้กระทั่ง มารดาของพระกุมารกัสสปะใช่ไหมที่ บวชมาเป็นนางภิกษุณีแล้วท้องในวัดโอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะโยมนะท้องในวัดก็มาชำระอธิกรณ์ตรงนี้จนจบตรงนี้นะจึงเป็นกลายเป็นในอนาคตต่อมาลูกของท่านก็คือเป็นพระกุมารกัสสปะนะอันนี้ก็โอ้โหน่าเล่ามากนะแต่ว่าเล่าไปยาวๆมันจะนานไปพอส่งตรงนี้แสดงว่าสถานที่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของพระผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของพระวินัย ก็เวลามีปัญหาเรื่องราวต่างๆก็จะมาชำระอธิกรณ์และอย่าลืมว่า เวลามีปัญหาคณะสงฆ์พอคณะสงฆ์เป็นเรื่องของสังฆกรรม ญาติโยมจะอยู่ข้างนอกหมดเลย แต่ก่อนที่จะไปถึงคณะสงฆ์นั้น ท่านเจ้าประสิทธิกุศลก็ตามท่านอนาถก็ตามท่านวิสาขาก็ตามเป็นผู้ที่มีส่วนทั้งสิ้นเลย รับรู้ทั้งสิ้นช่วยกันไปชำระสะสางเรื่องราวต่างๆเลยให้หมดจดขาวผ่อง เราพอพระสงฆ์ได้เข้าไปสู่ที่ประชุมสงฆ์เป็นสังฆกรรมแล้ว พระสงฆ์มีมติเป็นเอกฉันท์ ถ้าคัดค้านเสียงเดียวไม่ได้ ถ้าเป็นบ้านเราได้ยินอยู่เสมอที่เสียงเป็นเอกฉันท์คืองานอะไร ดูแววตาโยมอยู่ห่างวัดไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่าง
อ๋อกฐิน งานกฐิน
ถ้าท่านกระทิ้งจังหวะตรงนี้รอให้พระรูปใดรูปหนึ่ง
ตักสวง
ถ้ามีอะไรติดขัดให้ทักท้วงขึ้นถ้าทักท้วงขึ้นปั๊บ กฐินจะทอดต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเคยมีไหมมีพระมาประท้วงมีเคยมีไหม ไม่มีทำไมไม่มี ขืนมีก็เตรียมแพ็คกระเป๋าออกจากวัดเลยนะโยมนะ
เจ้าอาวาสรับหมด
ไม่น่าจะมีใครรับต่อฮะเพราะก่อนที่จะมาซาวเสียง ในงานนั้น คุยกันก่อนแล้วว่ารูปนี้เหมาะรูปนี้ไม่ใช่อยู่ๆก็ไปอุปโลกขึ้น ในงานนั้นไม่ได้ถ้าคุยกันในวัดเสร็จเรียบร้อยมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้เหมาะรูปนี้เหมาะรูปนี้เหมาะรูปนี้เหมาะก็ เป็นมติแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นองค์ครองกฐินในวันนั้นดังนั้นเนี่ยในเรื่องของพระพุทธศาสนา นะอย่างที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่า พระพุทธเจ้าฝากพระพุทธศาสนาไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เวลามีเรื่องราวเราอย่าโยนความผิดให้พระ พระก็คือลูกชาวบ้านลูกโยมนั่นแหละเอามาเพียงแค่เอามาอยู่ในวัดเป็นสมมติสงฆ์ในปัจจุบันสมัยพุทธกาลเป็นอะไร เป็นอริยสงฆ์ ถามว่าสมมติสงฆ์ในสมัยพุทธกาลมีไหมมีแล้วเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าวัดเชตวันก็ตามไม่ว่าจะเป็นเวฬุวันก็ตาม เรื่องราวของพระสงฆ์ที่เกิดขึ้น ถ้ามาเทียบกับยุคปัจจุบันเทียบไม่ได้ ความพิเรนของคน ที่เข้ามาบวชเป็นพระบางรูปบางกลุ่มโอ้โหเรื่องราวเยอะแยะมากมายพอเกิดเสร็จพระพุทธเจ้าก็บัญญัติอันนี้ไม่ดีนะอันนี้เธอทำมาแล้วเป็นอธิกรรมิกะเป็นคนแรกเอาไม่เป็นไรแต่รูปอื่นอย่าทำอีกนะ วางไว้เป็นเรื่อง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 เรื่องราวเกิดขึ้นแล้วค่อย บัญญัติและทุกคนต้องประพฤติปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นเราจะเห็นว่าการ ที่เราเข้ามาวัดพระเชตวันเราต้องระลึกอยู่เสมอว่าณสมัยนั้น พระพุทธเจ้าใช้อะไรปกครองพระมีจำนวนเป็นแสน
ค่ะคุณบัตร
เป็นแสนรูปเลยพระพุทธเจ้าใช้ในเรื่องของอะไรแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้แต่การลงปาฏิโมกข์พระพุทธเจ้าก็ไม่ลงละ เป็นเรื่องของเหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่จะต้องทำกันเองเพราะอย่างไรเสียพระพุทธเจ้าก็จะต้องปรินิพพาน เรื่องราวต่างๆก็จะเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่จะสืบอายุของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะดังนั้นสถานที่ตรงนี้อย่างที่ได้บอกว่าอันนี้เป็นทางด้านทิศตะวันออกเป็นประตูที่เข้าของพระสงฆ์ทั้งหลายเป็นประตูทางเข้าของญาติโยมทั้งหลายจะเข้าทางด้านทิศตะวันออกเท่านั้น นะฮะแล้วก็ประตูทิศเหนือให้ใครเข้านะ พระมหากษัตริย์ประตูกลางใครเข้านะ กับ มหาอุบาสิกา ป๊อปปี้ มีวัดไหนไหมอนุญาตให้ป๊อปปี้เข้าตลอด24ชั่วโมงในมีไหม ป๊อปปี้ต้องไปสร้างวัดเองนะฮะเดี๋ยวหยอก <laughs> แล้วก็ดูแลพระสงฆ์เดี๋ยวมีเวลาก็จะเล่าว่าทำไมได้รับ อนุญาตเป็นกรณีพิเศษแสดงว่าต้องมีนัยสำคัญแน่นอนอย่างที่พระเจ้าพุทธเจ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่สเปะสปะ ในการตรัส การตรัสของพระพุทธเจ้ามีหนึ่งไม่เป็นสอง ตรัสแล้วไม่คืนคำ นะตรัสเช่นไรเป็นเช่นนั้นอ่ะไปอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้นะตรงนั้นเขา